สวัสดีครับผมพี่น้องครับกลับมาเจอกันอีกแล้วครับ กับคลิปใส่แงบเฮาช่วงปีใหม่ หาแงบไป ไปเป็นกับแก้ม <laughs> หากบไปพัดพี่น้องครับ ช่วงปีใหม่ มา คลิปก้อนหนานี้ใส่อยู่ไฮนั่นครับไฮเดียวสิบแปดตัว จังๆเลยครับผมเดี๋ยวมื้อนี้เขาจะไปซ้ำแต่ว่าเขาจะใส่ไฮนี่น้ำ ใส่ใส่ไฮนี่เขาว่าใส่แล้วล่ะมื้อนั้นก็ได้หลายอยู่ก้อนหนานี่ เดี๋ยวเมืองทางนี้ก่อนเป็นตะคือบ่ ทางนี้ก็ว่ามันมีกบอยู่เด้ สิบหลังครับผม มื้อนั้นเอามาใส่แปดหลัง เข่าบักหลายคือกันครับ เอามาเริ่มอยู่นี่ละก้อนหมู ใส่หมองเก้ากับเข่าคือเก่าหรอพี่น้องครับว่าแต่มันมีกบ อยู่แล้วนี่ คุณเสียงกระเจ้าร้องเพลงมวนกบอยู่ปีใหม่ ผมก็มาหาอยู่หากินเถอะล่ะพี่น้อง แล้วก็ว่าได้ ฉลอง เมื่อมือดอก เขาก็ มาหากับแก้มน้ำ หาแนวอยู่แนวกินน้ำ ยามแลงก็จังค่อยมวน นี่ครับผมหลังแรก ไปไปนี่กันสิบหลังครับผม นี่ให้นี่น้ำยังหลายอยู่นี่ใส่ได้อีกโดนอยู่ หลังปีใหม่ก็ใส่ได้ แต่ว่าเหยื่อเริ่มนั่นแล้วพี่น้อง อันนี้เริ่มเริ่มอึดแล้ว ใส่คำว่าอึด เพราะว่าน้ำไผ่กับบ่มีหรอ นอกจากสิไป พ่อปลาขอน มุมดีๆแบบนี้มันสิรอดบ่ สวยงามเด้ น้ำ น้ำขอนๆน้ำน้อยๆนี่ ปลาเข็งไม่ได้ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องครับ พรรษาปลาครับ ขอเพิ่นมา ปวกก้อนมันเดือด ไปลุยครับ ไม่หลายๆหายหมด จะลืมไปใส่ บ่พอทำ มาซ้ำให้เก่า ให้ถือดีๆ สวัสดีปีใหม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ ผู้ที่ติดตามแล้วก็เข้ามาเมือง ผู้ทั้งผู้บ่ได้ติดตาม ผู้ที่เข้ามาเมืองครับผม คลิปใส่แงบ ใส่มาแบบต่อเนื่องมาราธอนเลย บ่ฮู้ว่าเป็นคลิปที่เท่าไหร่ล่ะ ฮู้แต่ว่าลงซุมื้อ พี่น้องก็คือสิได้เบิ่งซุมื้อ เมื่อย สิบหลัง ช่วงนี้สวอยครับ เมื่อย อย่างนิดๆน้อยๆกับเมื่อย นี่ครับผม ใช่ละนั่น ติดตามกันเบิ่ง มื้อเช้า พาพี่น้องมา ยามครับผม ถึกแดดแล้วเหื่อแตก ขนาดหนาวๆ สวัสดีพี่น้องครับสวัสดีตอนเช้ามืดตีห้า สามสิบกว่ากับสี่สิบแล้ว ยังสิมืดๆอยู่ พาพี่น้องมายามแงบครับช่วงปีใหม่ ปีใหม่ปันใดเฮาก็มาใส่แงบคือเก่าล่ะครับผมพี่น้องครับ บ่มีหยุดครับผม หลังแรกจัดไป กี่แต้มนี่ บ่ต้องเสียบครับแถวนี้กบเข้าดี หนึ่ง คลิปที่แล้วจัดไปสิบแปดตัว มาซ้ำทางเก่าอยู่ช่วงท้ายๆมันครับ หากับแก้มใส่ปีใหม่พี่น้อง มื้อนี้มาเด็ก ว่าต้องได้ไปธุระแต่เช้าครับ ก็เลยพามายามเด็ก เวลาเก่าเฮาเลย ไปหาซื้อแนวกิน หาซื้อแนวกับแก้ม อ่า เล็กๆน้อยๆหนึ่งแต้มครับผมนี่ เห็นบ่ครับ หลังละตัวก็ยังดี ว่าแตะเขา ว่าแตะเขาดีหมดแหละพี่น้องครับ ว่าแต่บ่แม่นงู อากาศหนาวครับผม อากาศเย็น อ้าย เป็นหวัด อ่ะหลังนี้กับเขา โอ้คือมีแต่ตัวน้อยๆจ้ะพี่น้อง สองแต้มครับ สอง ให้ละ ให้ละหาหลัง แม่น้ำแห้งหมด เดี๋ยวมันหาเงียบบ่เห็นเหลียวมา มันจะกบหน่อยเต้นอยู่ <laughs> เขา กบตัวหนึ่ง น้อย เขาคู่หลังครับ หางบ่ใหญ่ สี่หลังสี่แต้ม สี่หลังหาแต้มตัวละ มีหลังหนึ่งเขาสอง เงี้ยงมึง บ่วงผมน้ำเลย ผมใส่บ่วงไว้นี่ว่าท่านถอดออกอยู่ ขออภัยครับพี่น้อง เขาว่าหลังนี่ โอ้ยอย่าว่าบ่เขาเด้อ แม่นอีหลี บ่เขาครับผม เบิ่งบ่วงก่อน บ่วงคือบ่มีหยัง ใส่ถิ่มๆไว้ซื่อ บ่วงหาย บ่วงหาย ไป บ่ถือครับ ซื้ออะไรเนาะ หลังนี่สองหลังต่อกันเลยบ่ถือ ปู โอ้พี่ หลงหม่องครับ เออเขาอยู่ นี่กบตัวงามครับไพ่นี่ นี่ สองแต้มสวยๆ หลังหนึ่งก็คือนี่ โอ้โห กบตัวสวย สองแต้มอีกแล้วครับพี่ตัวอุ้ยสาม หลังนี่ ต้องแบบนี้ สามแต้มครับผม <coughs> สองหลัง เรียบร้อย เรียบร้อยครับผม บ่พลาดให้นี่ ไม่บักหน่อยเฮาเขาดีแต่ หลังละสามครับพี่น้อง เพิ่นยามอยู่เพิ่น บ่อยากบอกแฮงย่านเพิ่นได้ยิน ใส่แงบคือกัน พูนครับไฟกำลังยามอยู่เพิ่น เพิ่นว่าสิมาใส่นี่ล่ะ ผมดักก่อน หลังสุดท้ายครับ มา เอเล่ เอเล่อีกแล้วครับพี่น้อง เอเล่อีกแล้ว สอง ไม่ สี่หลังสุดท้าย บ่มีหลังละโตเลยครับ ให้นี่จังอีหลี ฮู้สิบกว่าต้องมีครับ มื้อนี้ ขนาดซ้ำของเก่าได้พี่น้องนี่ โหโหโห บอกเลยว่าจัง คน คนหนึ่งยามอยู่พุ่นครับ ยามเงียบอยู่ ไป ไปนับผลงานกันอยู่บ้านเฮา เยอะ เยอะแน่นอน ไม่ต้องห่วง <coughs> เอ้ามีหลังพาดอยู่ติพี่น้อง ว่านพาดอยู่หลังเดียวไหม ว่าขึ้นมาอยู่ก่อนหมู่ว่ามันกบออกจากบาทนี่ นี่ครับ สองครับผม ตัวงามพร้อมไหมกบไหม มันสิได้ซ้ำอีกทีมาแรง ตรงนี้ก็สอง เป็นสี่ บักน้อยนี่เขาสองสามตัวนี้ บักน้อยนี่เขาสามเลยครับพี่น้องครับ เหียบหน่อยเขา สี่เป็นเจ็ด เอ้ยมึงแต่ละตัวสามตัวนี่ เอ้าสามตัวครับกบ เอาเป็นสองมา ตัวงามสิบเอ็ด สิบเอ็ด อ่ะพลาด พลาดจากหลังเนาะจำไม่ได้ ตัวหนึ่งครับสิบสอง เฮ้อกบหน่อย กบหน่อยสองตัว สิบสี่ โอ้ไม้นี่จังอีหลีครับได้ซุมื้อ สิบสี่ หนึ่ง สิบห้า หนึ่ง สิบหก ลดลงมาจากคลิปก้อนหน้านี้สอง แล้วก็ถือว่าจัง สิบหกครับผมสิบหกแต้ม แจ๋วพี่น้อง ใส่กำลังผัด กำลังออม นี่ เมืองรวดครับผม ยอด สิบหกแต้มปลาเค็งตายมันละ เป็นเหยื่อพอดีแล้วครับฟัก ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เขามาติดตามและก็ให้กำลังใจครับ ขอให้มีความสุขในช่วงปีใหม่ฉลองปีใหม่กะ เดินทางด้วยความปลอดภัยครับผม สวัสดีครับ